ฟังมา 40 นาทีก็ยังเข้าใจว่ายังเป็นฝ่ายค้านที่ยัง งงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกท่านเคยพูดว่าเอาเรือประมงมารบเลยแทนเรือรบต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะวันนี้ก็จะสนับสนุนให้ซื้อเรือรบอีกนะครับ ก็มึนงงมากนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไรนะครับ
ผมก็งงท่านเหมือนกันครับ ผมเห็นภาพตรงนี้ว่า ท่านนายกบอกว่างงฝ่ายค้าน พูดแต่เรื่องเดิมๆใช่ไหมครับพูดในเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว พูดเหมือนเดิมว่างั้นเถอะผมก็งงท่านนายกเหมือนกันว่าท่านพูดไม่เหมือนเดิมไง ก็คือตอนก่อนเลือกตั้งท่านพูดอีกอย่างแต่ตอนหลังเลือกตั้งท่านพูดอีกอย่างไง ตอนเป็นฝ่ายค้านร่วมกันมา4 ปีหรือตอนขึ้นเวทีดีเบตพร้อมๆกันกับหัวหน้าพรรคท่านหรือทางเลขาท่าน ท่านพูดคล้ายๆผมไง อธิบายให้ท่านหายงงก่อนดีกว่าว่าจุดยืนในเรื่องของการปฏิรูปกองทัพของพรรคก้าวไกลคืออะไรหรือนโยบายปฏิรูปกองทัพให้เป็นทหารอาชีพคืออะไรสั้นๆครับปฏิรูปกองทัพเพื่อป้องกันการก้าวก่ายแทรกแซงทางการเมืองและการบริหารราชการแผ่นดินให้มีความเป็นทหารอาชีพเสนอกฎหมายป้องกันและต่อต้านการทำรัฐประหารและแก้ไขกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เข้ารับราชการทหารโดยสมัครใจ อันนี้ก็เป็นจุดยืนของพรรคก้าวไกลครับ ที่มันอาจจะแปลกประหลาดอยู่นิดนึงก็คือว่าผมอ่านนโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่ ที่ยื่นกับกกต.อันนี้ผมยังเลยรู้สึกว่าฝ่ายค้านเลยงง ว่าแต่ก่อนตอนที่เป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็คิดเหมือนกันตอนขึ้นเวทีดีเบตสัญญาก่อนที่จะเป็นสัญญาประชาคมก่อนประชาชนก็พูดเหมือนกัน พอผมมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งผมก็ยังพูดเหมือนเดิมไง ก็เพราะว่าก่อนเลือกตั้งยังไงหลังเลือกตั้งผมก็พูดอย่างนั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นคิดอยู่ในหัวแล้วก็คิดว่ามันเป็นความจำเป็นของประเทศนี้ ท่านก็บอกว่าท่านงงว่าผมพูดเรื่องเดิม I.O. บ้างพูดเรื่องเกี่ยวกับอาวุธบ้างเรื่องเกี่ยวกับวิธีการในการที่จะปฏิรูปไม่ต้องเอาแบบก้าวร้าวเอาใช้ความนุ่มนวลก็ได้ที่ท่านรัฐมนตรีสุทินอภิปรายมานี่ผมว่าสุดยอดมากเลยนะครับน่าเสียดายท่านไม่ได้พูดแบบนี้ตอนก่อนเลือกตั้ง มาพูดเอาตอนนี้ ว่าจะใช้วิธีแบบนี้ ท่านอาจจะคิดบอกว่า ก็ผมเข้าใจไปเองว่าการปฏิรูปกองทัพ ใน ระหว่างสองพรรคมันเหมือนกันผมอยากให้ท่านดู สื่อมวลชนหรือนักวิชาการครับเวลาที่เขาเปรียบเทียบนโยบายของพวกเราเนี่ย มันไม่มีนโยบายของเพื่อไทยกับนโยบายของพรรคก้าวไกลต้องขออภัยที่เอ่ยนามมันคล้ายกันมากที่สุดอ่ะ ไอ้พวกผมมันก็เลยงง ว่าตกลงแล้ว อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า